รีวิวร้านก๋วยเตี๋ยวเฮียก๊อฟฉบับสาวปา
มาเด้อจ้าพี่น้องจ๋า มาสาวปาสิพาไปกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเฮียก๊อฟจ้าพี่น้องจ๋า ร้านเพิ่นสิอยู่ริมคลองสมถวิลเนาะจ้า อันนี้สาวปาก็ไปเทื่อแรกคือกันจ้า ช่วงนี้สาวปาหาอยู่หากินตั้งแต่อยู่ทางสารคามเนาะจ้า เพราะว่าพาน้องเปียโนน้อยมาเข้าโรงเรียนน่ะนะจ้า เบิ่งพี่น้องจ๋า ร้านเพิ่นคือเลิศแฮงจ้า เพิ่นมีผักให้ลวกเองอีกคือเก่าจ้าพี่น้องจ๋า ผักนี่ตักได้ตามใจชอบเลยจ้า มักหลายตักหลาย คือสาวปานี่ก็ตักน้อยๆจ้า ย้านกินบ่เบิดว่าซั่นวะ <laughs> พี่เอฟซีผู้ลางคนก็สิคันแข้วอยู่เด้เนาะจ้าพี่น้องจ๋า มา ก๋วยเตี๋ยวเฮามาละจ้า มื้อนี้สาวปากินเป็นเส้นเล็กจ้าพี่น้องจ๋า เบิ่ง มากินก๋วยเตี๋ยวไม่จ้า แต่ว่ามากินผักนี่แม่นจ้า ใช่จ้าพี่น้องจ๋า ใส่ผักได้คุ้มมากจ้าพี่น้องจ๋า ที่แรกสาวปาว่าสิบ่ปรุงเด้อจ้า เพราะว่ามากินเป็นข้าวเช้าเนาะจ้า ย้านเจ้าของแสบท้องจ้า แต่ว่าก็บ่แล้ว บ่แล้วอีหลีจ้าพี่น้องจ๋า บ่ได้ใส่บักพริก บ่แล้วคักแน่นี่ล่ะจ้า เบิ่งจ้า สาวปาก็โบยเข้าโบยเข้า คนนี่คือเยอะและเยอะและเยอะมาก ป๊าด ร้านเพิ่นบักใหญ่จ้ะพี่น้องจ๋า จั่งใดคนเต็มร้าน เอ้า สาวปาก็เลยว่า ก็เลยมาลองซิมเบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บสมคำล่ำลือเพิ่นอีหลีจ้า ผู้ใดเคยมากินร้านนี่คอมเมนต์มาบวกหนึ่งบวกหนึ่งให้สาวปาแหน่จ้าว่าแซ่บคือสาวปาบ่จ้า อันนี้สิเป็นถ้วยละ 50 บาทติหนอ โอ้ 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 สาวปาจำบ่ได้ เพราะว่าพ่อน้องเปียโนเป็นคนจ่ายจ้ะ <laughs> แล้วก็สั่งเป็นโครงไก่มาอีกหนึ่งโครงเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า บ่ 50 ก็ 60 ส่ำนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า คือได้ถ้วยบักใหญ่อีหลีจ้ะ ถ้วยใหญ่คักใหญ่แน่ อันแนวมันคุ้มนี่คุ้มกินผักนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> เอาผักมานี่คือแบบ ถ้าซื้อนำตลาดก็สิจัก 20 บาทอยู่เด้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ส่ำนั้น <laughs> แต่ว่าความลูกชิ้นเนาะจ้ะ ความลูกชิ้นนี่ก็บ่แพ้ไผคือกันจ้ะพี่น้องจ๋า ลูกชิ้นคือเด้งมากแก พี่น้อง เอ้า กินได้อยู่ท้องแหน่จักหน่อย ใส่บักลูกโดดตามลงไปจ้ะพี่น้องจ๋า บุ้ย ยัดโครงไก่ไปจ้ะ ป๊าด พี่น้องจ๋า เกินคำสิบรรยายจ้ะพี่น้อง ผู้ใดบ่คันเคยลอง ต้องไปลองจ้ะพี่น้องจ๋า หรือว่าผู้ใดมีโอกาสเนาะจ้ะ เข้ามามหาสารคามเนาะจ้ะ อยากกินก๋วยเตี๋ยวร้านแซ่บๆ นี่ ไปตามรีวิวสาวปาเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ก๋วยเตี๋ยวแซ่บตรงปกไม่จก โอ้ย เว้าไปแล้วก็ลิ้นพันกันไปจ้ะพี่น้องจ๋า อันโฆษณาอวยร้านเพิ่นอยู่นี่บ่ได้ได้หยังนำเพิ่นทั้งนั้นเนาะจ้ะ <laughs> ก็คือมันแซ่บอีหลีจ้ะ มันแซ่บก็อยากบอกต่อพี่ๆ เอฟซีเนาะจ้ะ เผื่อผู้ใดอยากกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆ คือสาวปาจ้ะ ร้านนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเนาะจ้ะ ไปลองเบิ่งเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า